ผมว่าตอนนี้ประเด็นที่ต้องจับตาหลังจากนี้เลยนะคือเรื่องวัคซีน
อืม
ถูกต้อง
และประเด็นวัคซีนตอนนี้เนี่ยโอเคของเราเรามีแอสตราเซเนกากับซีโนแวค
อืม
ครับ
อืม
ประเด็นที่น่าสนใจคือไอซีโนแวคเนี่ยมันดันแพงมาก
อืม
แพงมากแล้วก็
Effectiveness
ประสิทธิภาพ ก็มีคำถาม
อืม
มีคำถาม
แล้วที่ตามมาอีกก็คือว่าซีโนแวคเนี่ยก็มี บริษัทไทยไปถือหุ้นอยู่ด้วย
ใช่
องค์ประกอบเนี่ยหลายอย่างทำให้
อืม
สังคมวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะแต่ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยผมคิดว่า2เรื่องเลยคือ1เอาวัคซีนมาจากไหน
ครับ
อย่างที่ 2กระจายวัคซีนยังไง
อ่า อืม
ครับ
แล้วการกระจายวัคซีนเนี่ยตอนนี้เนี่ยหลายที่ออกมาคุยแล้วท้องถิ่นมาบอกว่า
อืม
ท้องถิ่นมีตังค์ซึ่งเท่าที่ผมไปคุยเนี่ยจริงๆท้องถิ่นเนี่ยต้องบอกว่างบประมาณที่ตกค้างในท่อเนี่ยเหลืออยู่เยอะมากนะฮะ
อืม
อืม
แต่ว่าปัญหาของระบบราชการไทยก็คือเหมือนเดิม การเบิกจ่าย นะเป็นปัญหาเงินมีเบิก
อืม
เบิกจ่ายไม่ได้
จ่ายไม่ได้ แล้วก็การเบิกจ่ายมีประสิทธิภาพทำได้เป็นเรื่องลำบาก
ครับ
อืม
ทีนี้หลายๆท้องถิ่นก็ออกมาคุย แม้กระทั่งกทมนะครับมีนนทบุรีก็ออกมาพูดว่า
อืม
ท้องถิ่นจัดการเองก็ได้นะเรื่องของการกระจายวัคซีน
อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ท้าทายเพราะว่า ถ้าทุกอย่างไปรวมศูนย์อยู่ที่รัฐบาลในเรื่องการจัดการวัคซีนเนี่ย ถามตรงๆมั่นใจไหมถ้ารัฐบาลจัดการทั้งหมด
อืม
อืม
นั่นสิ
ในการกระจายเนี่ย
เพราะว่าที่ต่างประเทศก็มีปัญหาเยอะมาก
อืม
ในเรื่องของการกระจายนะครับเป็น
ใช่
point สำคัญเลยผมเสริมคุณโทมัสนิดหนึ่งนะครับพูดเรื่องซีโนแวคก่อนแล้วกันนะฮะล่าสุดเนี่ยคือข่าวที่เราอ่านกันก็คือว่า มันมีการ test ที่บราซิลแล้วผลไม่ค่อยเป็นที่
ไม่ค่อยสวย
ไม่ค่อยดีอืม
น่าพอใจสักเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยนะครับต้องบอกว่านั่นมันเป็นการ test ใน stage แรกๆคือเอาว่าผลยังไม่
ครับ
conclusive กันต้องพูดอย่างนี้
อืม
ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้ก็มีคือพอมันออกมาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยก็คนก็เริ่มตั้งคำถามนะแต่อันนี้ต้องติดตามต่อไปนะครับผลยังไม่สรุปนะ
อืม
ครับ
คืออย่าเพิ่งตื่นตระหนกตกใจกันไปแล้วก็ค่อยๆดูกันไปนะ
อืมอืม
อย่าเพิ่งไปตัดสิน
ครับแต่ว่า ไอ้ตัวที่ผมน่าเป็นห่วงมากกว่าคือตัวนี้ครับเมื่อวานนี้มีข่าวมาลง Financial Times นะครับข่าวนี้มาจากออสเตรเลียซึ่ง concern เราโดยตรงเลยนะครับก็คือเรื่องของ
ครับ
AstraZeneca คืออย่างนี้ครับ อันนี้ข่าวเนี่ยผมต้อง refer ก่อนเพราะมันค่อนข้างจะ sensitive นิดนึงนะครับข่าวนี้ถ้าใครอยากออกโทษเอเชียน Nikkei นะครับใครอยากไปอ่านนะฮะ Australian experts raise doubts on over AstraZeneca vaccine efficacy นะฮะคืออย่างนี้ฮะเขาเล่าบอกว่าอย่างนี้ครับคือตอนนี้เนี่ยออสเตรเลียเนี่ยก็ได้ซื้อวัคซีนของ AstraZeneca เนี่ยไป53ล้านโดสแล้ว
ครับ
นะครับแต่ว่า President ของ Australian and New Zealand Society for Immunology หรือว่า ASI เนี่ยนะครับ Professor Stephen Turner เนี่ยออกมาบอกว่าผม quote เลยนะครับ The question is really whether it is able to provide herd immunity. We are playing a long game here. We don't know how long that will take. นี่เขาพูดถึงตัววัคซีน AstraZeneca ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับก็มีนักวิทยาศาสตร์หลายคนรวมถึงเนี่ย Professor Turner ด้วยเนี่ยออกมาบอกว่า ควรจะหยุด ก่อนคือตัว roll out ไอ้วัคซีนของ AstraZeneca เนี่ยหยุดก่อนนะครับมาดูผลกันก่อนนะฮะแล้วก็ ดร. Turner เนี่ยนะครับ Professor Turner เนี่ย และมี expert อีกหลายคนเนี่ยนะครับพูดถึงข้อมูลชุดหนึ่งที่บอกว่าวัคซีนของ AstraZeneca เนี่ยจริงๆแล้วมีeffectiveness อยู่ที่ 62% เท่านั้นเอง
อืม
ซึ่งต่ำกว่าตัว
อืม
Pfizer BioNTech เนี่ยที่มีอยู่ที่ 90%
อืม
นะครับ
โอ้โห
อันนี้ก็เริ่มมีคำถามขึ้นมาทีนี้ประเด็นก็คือว่าที่ออสเตรเลียเนี่ยเขาซื้อทุกยี่ห้อฮะ Pfizer เขาก็ซื้อ Pfizer เขามี10ล้านนะครับ ซื้อมาแล้วนะฮะแต่ว่าทั้ง Pfizer และ AstraZeneca เนี่ยยังไม่ได้รับ approve จาก TGA TGA ก็คือหน่วยงานคล้ายๆอย.บ้านเรานะครับอย่างก็ดีเนี่ย Chief Medical Officer Paul Kelly นะของออสเตรเลียซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็บอกว่าไม่วัคซีน AstraZeneca เนี่ยเขาใช้3คำนะครับ effective safe and high quality นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า AstraZeneca เนี่ยจะผลิตในออสเตรเลียด้วยนะครับส่วนที่ใช้ในประเทศออสเตรเลียเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็บอกว่าไม่ต้องห่วงนะฮะยังไงก็จะ
อืม
วัคซีนต้อง work อยู่ถึงจะเอามาใช้นะครับ
อืม
อย่างไรก็ดีเนี่ยคุณ Paul Kelly เนี่ยนะครับที่เป็น Chief Medical Officer ของออสเตรเลียเนี่ยนะครับก็มาบอกว่าณขณะนี้เนี่ยเรากำลังรอข้อมูลที่เขาใช้คำว่า real world information ก็คือข้อมูลจากคนจริงๆที่ใช้แล้วเนี่ยจากทั่วโลกซึ่งมันเริ่มมีออกมาแล้วว่ามัน effective ขนาดไหนเนี่ยนะครับก็เริ่มมีมาบ้างแล้วนะครับอย่างไรก็ดีเนี่ยออสเตรเลียเนี่ยเป็นประเทศที่ ต้องบอกว่ารอได้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเคสเนี่ยวันหนึ่งหลักหน่วยละ
อืม
อืม
นะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ยออสเตรเลียมีเคสทั้งหมด 26,000 เคสมีผู้เสียชีวิต909 คนนะครับ
อืม
ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ว่าจะเป็นยังไงดีโอ้ตอนนี้นี่ก็ คือถ้าสมมุติว่ามันออกมาว่าไม่ work คือเผอิญว่า2ตัวที่เราพูดถึงเนี่ยเป็น2ตัวที่ประเทศไทยเป็นความหวังของเราเลยนะฮะ
เอาทั้งคู่อืม
อืม
ถ้ามีปัญหาขึ้นมาแล้วก็ เหนื่อย
โอ้
อืม
แน่นอนนะครับ